แม่โบคะลูกมีขี้ตาสีเหลืองใช้นมแม่เช็ดตาหรือว่าหยอดตาให้ลูกช่วยได้ไหมคะแม่ โอ้ยหญิง ควรไปหาหมอหรือเภสัชดีกว่าไหมคะ เออคือจริงอยู่นะคะ นมแม่มีประโยชน์มหาศาลมีสารต้านเชื้อบางชนิดได้ แต่นมแม่ก็มีน้ำตาลแลคโตสไงหยอดเข้าไปที่ดวงตานะคะ ก็อาจจะเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคชั้นดี และอาจจะแบบลุกลามติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นไปอีกได้ วิธีที่ดีที่สุดคือควรพาลูกนะคะ ไปปรึกษาหมอนะคะ หรือว่าไปปรึกษากับคุณเภสัชเพื่อให้เขาตรวจประเมินว่าลูกของเราค่ะติดเชื้อที่ดวงตาไหมแล้วก็เพื่อให้เขาอะพิจารณาจ่ายยานะคะ ที่เหมาะสมสำหรับลูกเราแล้วเราก็ดูแลเช็ดทำความสะอาดดวงตาให้ลูกได้อย่างถูกวิธีตามคลิปนี้
ทำความสะอาดที่ดวงตาของลูกก่อน เวลาที่เราหาจะทำความสะอาดที่ดวงตาของลูกก็จะใช้เป็นสำลีก้อนกลม ชุบน้ำต้มสุกหรือว่าน้ำเกลือก็ได้ เวลาที่เราหาหยิบสำลีขึ้นมานะคะ เราจะหยิบแบบนี้ในลักษณะแบบนี้เนาะ จากนั้นค่ะเราก็คือจะต้องถ้าลูกดิ้นเยอะมาก แล้วเราไม่สามารถควบคุมลูกได้ห่อตัวนะ ต้องห่อตัวแบบนี้ จะต้องมีการประคองใบหน้าก็คือจะหยิบนะคะสำลีขึ้นมาปึ๊บในลักษณะแบบนี้ แล้วเราคือจับสำลีค่ะแยกออกจากกันฟึบในลักษณะแบบนี้แล้วคือประคองหน้าลูก เวลาที่เราทำความสะอาดก็คือเราจะต้องจับลูกนอนแบบนี้นะ แต่ว่าถ้าแม่โบจับลูกนอนแบบนี้ค่ะ คุณแม่แม่จะไม่เห็นแม่โบก็เลยขออนุญาตนะคะทำแบบนี้ เวลาที่เราเช็ดจากหัวตาไปหางตา เช็ดลูกจะร้องก็คือร้องนิดนึงอ่ะคุณแม่แต่ว่าเราจะต้องแบบปกป้องการติดเชื้อของลูกไว้ให้ได้มากที่สุด เช็ดจากหัวตาไปหางตาฟึบนี้ ถ้าไม่สะอาด เอาก้อนใหม่อ่ะหยิบขึ้นมาใหม่บีบ แล้วก็เอามาเช็ดอีกทีหนึ่งเช็ดจนกว่าจะสะอาด เช็ดจากหัวตาไปหางตาไม่เช็ดย้อน